สวัสดีครับก็ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำระบบตัวเรียนออนไลน์นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าระบบนี้เป็นระบบคอร์สออนไลน์แล้วกันนะครับ ก็คือมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะก็จะเดี๋ยวนี้จะมีสองแบบก็คือคอร์สออนไลน์แล้วก็ระบบ แอล เอ็ม เอส นะครับหรือว่า e-learning แบบเรียนแบบคอร์สออนไลน์เนี่ยก็คือเรียนอย่างเดียวนะเป็นแบบคอร์สออนไลน์ไงไว้นั่งเรียนอย่างเดียวเป็นคอร์สคอร์สไป นะครับส่วนระบบ แอล เอ็ม เอส หรือว่า e-learning เนี่ยก็จะเป็นเรียนกับสอบนะครับเรียนกับสอบ ถ้าใครสนใจ อ่าเรียนกับสอบนะครับ e-learning หรือว่า แอล เอ็ม เอส นะก็เข้าไปที่เลยครับ แอล เอ็ม เอส ไทย ดอท คอม นะครับ ส่วนตัวที่เป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ที่เอาไว้เรียนอย่างเดียวนะอันนี้ที่ผมกำลังจะเปิดให้ดูครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บนะครับ แต่งสวยๆอะไรก็ทั่วไปครับ แต่เราจะมาโฟกัสตรงนี้ครับ ก็คือตัวคอร์สนะครับ อันนี้ทำเป็นตัว demo ไว้นะครับ เห็นไหมครับว่า พอเข้ามาเว็บปุ๊บเนี่ย ก็จะให้มีคำว่าลงทะเบียนนะครับ ว่าเราจะลงทะเบียนเรียนวิชาไหนนะครับ ถ้าจะทำเป็นคอร์สแบบเสียเงินก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นคอร์สฟรีนะ ก็ เปิดให้เล่นให้เรียนได้ทั่วไป แต่ถ้าเป็นเสียเงินก็ได้นะครับ ก็ตัดผ่านบัตรเครดิต ได้นะครับ แต่นี้ผมทำให้ดูนะครับ เป็นแบบ demo เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับ ก็สมมติว่าอยากจะเรียนเรื่อง Line Bot นะครับอ่ะเราก็กดคำว่าลงทะเบียนไปครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นครับว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดของคอร์ส ก็เหมือนคอร์สออนไลน์ปกติทั่วไปเลยครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละคอร์สเนี่ยมีความยาวกี่นาทีนะครับ นะครับ แบบนี้ นะครับ มีทั้งหมดกี่บทเรียนนะครับ วิดีโอที่จะใส่เข้าไปได้เนี่ย ก็จะเป็นวิดีโอที่อัปโหลดตรงๆกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอจาก YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าวิดีโอที่มาจากแหล่งอื่นนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ อ่า ต่อไปอันนี้เป็นแบบผู้เรียนนะครับ เป็นแบบผู้เรียน พอผู้เรียนก็ลงทะเบียนเข้าไปเรียนนะครับ ก็จะต้อง เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มี username password ก็กด เพิ่ม อ่า สร้าง user ใหม่เข้ามานะครับ อ่า สมมติว่าสร้าง user ใหม่นะครับ ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไป อ่า นี่นะครับ ก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชื่อผู้ใช้นะครับ อ่า ผมใส่สองสองสองว่ารหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็กดลงทะเบียนครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นไหมครับ เข้าเริ่มคอร์สได้แล้วนะครับ พอกดเข้าเริ่มคอร์สครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นฝั่งรายวิชานะครับ อ่า หรือว่าบทเรียนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้ขึ้นมา ฝั่งขวามือก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ที่ถูกอัปโหลดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียง อ่า เบาเสียงก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วเล่นวิดีโอ บอกเลยว่า โอเคครับ วิดีโอเนี่ยถ้าเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ผมนะถ้าใช้บนเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยบอกเลยว่าวิดีโอเล่นเร็วมาก นะครับเร็วมากเลยนะครับรับรองว่าเร็วปื๊ดป๊าดสะใจเลย นะครับสมมติว่าจะไปเนื้อหาอื่นก็กดไปที่เนื้อหาอื่น นะครับมันก็จะเล่นเนื้อหาอื่นนะครับง่ายๆเลย นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับง่ายๆวิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับแล้วก็ส่วนของผู้เรียน ก็เข้าง่ายส่วนของแอดมินก็เข้าไปจัดการคอร์สนะครับใส่วิดีโอเรียนได้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ต่อมาก็จะมีคำถามคำตอบด้วยนะครับสมมติว่าเรามีคำถามอยากจะถาม นะครับก็สามารถถามในคอร์สเรียนนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะเข้ามาตอบ ให้นะครับว่าข้อสงสัยของเรานะครับ นี่ครับกดเข้าไปเรียน เห็นไหมครับเร็วมากเห็นไหมครับ แทบจะไม่โหลดอะไรเลยนะครับ นี่ครับวิดีโอแบบเล่นเร็วปื๊ดเลยนะครับ ไม่มีช้าไม่มีสะดุดนะครับ โอเคครับถ้าใคร สนใจนะครับตัวระบบเรียนออนไลน์นะครับอันนี้เป็นแบบคอร์สออนไลน์นะ อันนี้เป็นแบบ มันจะมีสองแบบนะครับถ้าเป็นแบบเรียนแล้วมีแบบฝึกหัดด้วยนะครับก็จะราคาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นระบบเรียนออนไลน์เป็นคอร์สออนไลน์แบบนี้นะครับ มีเรียนแล้วก็มีถามตอบนะครับไม่มีแบบฝึกหัดไม่มีข้อสอบจะราคาถูกกว่านะครับถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาถามราคาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ